เมื่อแม่ย้ายบ้านทุกครั้งที่โดนบอกเลิก ลูกสาวทั้งสองจึงคิดแผนหาชายที่สมบูรณ์แบบให้กับแม่ แต่ในเมื่อลูกสาวหาไม่ได้ ก็เลยเป็นผู้ชายคนนั้นให้แม่แทนซะเลย เปิดเรื่องมาที่ฮอลลี่ เธอเหลืออดกับแม่ของเธอเต็มทนแล้ว ที่เมื่อโดนผู้ชายหักอกมาทีไร ก็มักจะย้ายเมืองหนีผู้ชายตลอดเลยฮอลลี่จึงคิดแผนหาชายสมบูรณ์แบบให้กับแม่ ถึงเธอจะคิดได้แบบนั้น แต่ก็ไม่รู้จะไปหาผู้ชายแบบนั้นได้จากที่ไหนอยู่ดี จนกระทั่งวันหนึ่ง ฮอลลี่ได้ไปเที่ยวบ้านเพื่อนของเธอที่ชื่อเอมี่ ฮอลลี่ได้รู้จักเอมี่ว่าลุงเบนญาติของเธอ เป็นผู้ช่ำชองเรื่องผู้หญิง ฮอลลี่จึงเอาเรื่องแม่ของเธอไปปรึกษา ลุงเบนบอกว่าผู้หญิงส่วนใหญ่ชอบดอกกล้วยไม้ ถ้ามีหนุ่มส่งดอกกล้วยไม้ให้ ผู้หญิงคนนั้นน่าจะรู้สึกดีทีเดียวนะ ฮอลลี่เลยตัดสินใจได้ละครับ ในเมื่อหาผู้ชายสมบูรณ์แบบไม่ได้ งั้นเราก็เป็นเองซะเลยสิฮอลลี่เริ่มจากไปซื้อดอกกล้วยไม้และเขียนโน้ตหวานๆสอดไว้ พร้อมทั้งจัดแจงไปวางไว้หน้าบ้านด้วยตัวเอง แม่ของเธอไม่ได้รับดอกไม้กับโน้ตหวานๆ เธอก็ยิ้มแก้มปริตามแผน วันรุ่งขึ้น แม่ไปทำงานที่เบเกอรี่ตามปกติ แล้วก็มีหนุ่มชื่อเลนนี่ ซึ่งเป็นเพื่อนร่วมงานเข้ามาจีบเธอ พร้อมยื่นดอกกุหลาบให้ แล้วชวนให้เธอไปดูคอนเสิร์ตด้วยกันกับเขาคืนนี้ตกเย็น แม่เอาเรื่องนี้ไปเล่าให้ลูกๆฟัง ฮอลลี่ก็รีบค้านเลยว่า ทีแรกเขาส่งกล้วยไม้มา แล้วจู่ๆจะเปลี่ยนเป็นดอกกุหลาบได้ไง หนูว่านี่มันคนละคนกันนะแม่ แม่ก็เลยตอบฮอลลี่ว่า มันก็จริงอย่างลูกว่านะ แต่ลองให้โอกาสเขาสักครั้ง ไม่แน่อาจจะดีก็ได้นะ แล้วแม่ก็ไปงานคอนเสิร์ตกับเลนนี่ตามสัญญา หลังคอนเสิร์ตจบ เลนนี่ก็ดึงแม่เข้ามาจูบหนึ่งจูบ พอเห็นดังนั้น ฮอลลี่ก็รอให้แม่เข้าบ้านมา และเตือนแม่ทันทีว่า อย่าเพิ่งปล่อยใจสิแม่ คนดีๆยังมีอีกตั้งเยอะนะ แม่ยืนกรานว่า คืนนี้แม่รู้สึกแค่ว่า คืนนี้แม่มีความสุขมากจริงๆนะ ฮอลลี่ชักจะเครียดละครับ เธอไม่คิดว่าผู้ชายติงต้องอย่างเลนนี่ จะจริงจังกับแม่ของเธอหรอก ไม่นานก็เลิกกัน แล้วจบที่ย้ายบ้านอีกแน่ๆ ฮอลลี่จึงไปปรึกษากับเอมี่ว่าควรจะทำยังไงต่อไปดี จนได้ข้อสรุปว่าควรจะส่งจดหมายให้กับแม่เพื่อทำคะแนน ฮอลลี่ก็ส่งจดหมายให้แม่ไปได้สักพัก จนแม่ไม่แน่ใจว่าจะสานสัมพันธ์ต่อได้ยังไง ในเมื่อไม่เคยเจอตัวจริงของชายที่ชื่อว่าเบนคนนี้เลย ฮอลลี่จึงไปที่ร้านอาหารที่เบนลุงของเอมี่ทำงานอยู่ และไปแอบถ่ายรูปเขามาเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือมากขึ้น แล้วยกระดับขึ้นไปอีก โดยการเลิกส่งจดหมาย แล้วเปลี่ยนไปส่งเมลแทน โดยฮอลลี่ก็ไปขอยืมคอมของอดัมเพื่อนคนเดียวในห้องที่มีคอมส่วนตัวใช้ ฮอลลี่แต่งเรื่องให้เบนเป็นชายที่กำลังอยู่ที่ประเทศจีน โดยอ้างอิงลักษณะนิสัย หรือความชอบจากลุงเบนลุงของเอมี่เพื่อจะได้สมจริงมากยิ่งขึ้นไปอีกแม่ลูกส่งข้อความจีบกันไปมาจนกระทั่งแม่มอบใจให้กับเบนเต็มร้อยแล้วตัดสินใจเลิกติดต่อกับเลนนี่ในที่สุดยิ่งส่งเมลหาแม่มากเท่าไหร่ฮอลลี่ก็เริ่มรู้ซึ้งถึงความรักที่แม่มีต่อเธอและน้องสาวมากเท่านั้นจนในที่สุดฮอลลี่ก็ไม่อยากจะโกหกแม่อีกต่อไปแล้วครับเธอเลยไปขอร้องให้อดัมดัดเสียงแก่ๆแล้วไปโทรบอกเลิกแม่เธอให้หน่อยพอถึงบ้านฮอลลี่คว้าโทรศัพท์แม่และต่อสายหาอดัมทันทีแล้วรีบยื่นโทรศัพท์ให้กับแม่อดัมก็พยายามเล่นไปตามน้ำครับแต่มันกลับสวนทางกับสิ่งที่ฮอลลี่ต้องการโดยสิ้นเชิงอดัมเอารูปฮอลลี่ขึ้นมาดูแล้วก็เคลิ้มพูดความในใจเรื่อยเปื่อยทั้งๆที่แม่ก็ยังถือสายฟังอยู่จนฮอลลี่เห็นท่าไม่ดีจึงรีบตัดจบบทสนทนาด้วยการตัดสายโทรศัพท์ทันที รุ่งเช้าฮอลลี่ดึงอดัมมาเคลียร์ว่าทำไมไม่ยอมพูดบอกเลิกไปล่ะ อดัมก็บอกว่าพอดีเสียสมาธิน่ะ แล้วอดัมก็ดึงฮอลลี่เข้ามาจูบแล้วก็บอกเธอว่าฉันเสียสมาธิก็เพราะเธอนั่นแหละ แล้วอดัมก็เดินไปเข้าเรียน ปล่อยให้ฮอลลี่ยืนงงอยู่อย่างนั้น ตกดึกมีเสียงเพลงเพี้ยนๆของชายคนหนึ่งดังขึ้นที่หน้าบ้านของฮอลลี่ คนที่ยืนอยู่หน้าบ้านก็คือเลนนี่นั่นเองครับ เขายังไม่เลิกล้มความพยายามที่จะจีบแม่ของเธอให้ติด แม่เดินออกไปหาเขา แล้วเขาก็ควักแหวนออกมา แล้วคุกเข่าขอแม่แต่งงานครับ พอกลับเข้าบ้านฮอลลี่รีบถามแม่เลยว่า ปฏิเสธเขาไปแล้วใช่ไหม แม่ก็ตอบว่าแม่บอกเขาไปว่าขอคิดดูก่อนนะเมื่อฮอลลี่ได้ยินดังนั้นก็วิ่งขึ้นชั้นบน และต่อสายหาแม่ทันที พร้อมทำทีเป็นเลขาของเบน ฮอลลี่หลอกแม่ไปว่าเบนกลับมาที่อเมริกาแล้ว พร้อมทั้งนัดให้แม่ของเธอออกมาเจอที่สะพานเมืองในวันพรุ่งนี้ วันต่อมาฮอลลี่ไปขอร้องให้ลุงเบนไปหาแม่ของเธอให้หน่อย พร้อมทั้งยื่นบทสนทนาที่ปริ้นออกมาจากเมล ที่คุยกันมาโดยตลอดให้กับเขาพิจารณาดู ฮอลลี่เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ลุงเบนฟัง บทสรุปคือลุงเบนโกรธมาก ที่ใช้ชื่อเขาไปแอบอ้าง ซ้ำยังไม่ยอมไปตามที่ฮอลลี่ขออีก ฮอลลี่เดินทางมาสถานที่นัดพบด้วยตัวเอง และสารภาพความจริงทั้งหมดกับแม่ เมื่อแม่รู้ความจริงทั้งหมด แม่โกรธฮอลลี่มากที่มาเล่นกับความรู้สึกของเธอแบบนี้ หลังจากนั้นอดัมได้ให้ฮอลลี่ดูรูปที่เขาวาด และตั้งชื่อผลงานนี้ว่าเจ้าหญิงฮอลลี่ เมื่อฮอลลี่เห็นรูปนี้ เธอกลับรู้สึกแย่ยิ่งกว่าเดิมซะงั้นล่ะครับ วันต่อมาอดัมมาที่บ้านของฮอลลี่และเจอแม่ของเธอ จึงฝากรูปนี้ให้กับเธอ พร้อมบอกว่าบอกเธอด้วยนะครับว่าเธอเพิ่งดูรูปแค่ด้านเดียวเอง แม่เอารูปให้กับฮอลลี่ และบอกเธอว่าทุกอย่างมีสองด้านเสมอนะจ๊ะ ลูกลองพลิกดูอีกด้านสิฮอลลี่พลิกรูปดู รูปด้านหลังเป็นรูปอดัมกับเธอกำลังจับมือกันอยู่ ในช่องคำพูด อดัมพูดว่า ฉันจะอยู่ตรงนี้เพื่อปกป้องเธอ เมื่อฮอลลี่เห็นแบบนั้น เธอก็ยิ้มไม่หุบเลยครับ หลังจากนั้นไม่นาน ลุงเบนได้ลองเอาซองที่ฮอลลี่บอกว่า จะทำให้รู้จักแม่ของเธอมากยิ่งขึ้นหยิบขึ้นมาอ่านดู แล้วลุงเบนก็ได้รู้ว่าแม่ของฮอลลี่นี่แหละ คือผู้หญิงที่เขากำลังตามหาอยู่ ลุงเบนมาที่ร้านเบเกอรี่ของแม่ฮอลลี่ เมื่อแม่ได้เห็นหน้าของลุงเบนเธอก็จำได้ครับ ลุงเบนแนะนำตัวอย่างเป็นทางการ และชวนเธอไปทานอาหารเย็นกับเขาเสาร์นี้ แม่ก็ตอบว่า ฉันอยากจะอยู่คนเดียวไปก่อนในช่วงนี้นะคะแต่แม่ก็รับปากไปทานข้าวกับลุงเบนอยู่ดีครับ ขณะเดียวกัน อดัมแต่งตัวหล่อมารับฮอลลี่ไปงาน prom พร้อมทั้งมอบดอกกล้วยไม้ให้กับเธอ ณ ตอนนี้ฮอลลี่มีความสุขที่ได้อยู่เมืองนี้มากๆ และได้สร้างโฮมเพจชื่อ บ้านฮอลลี่ เพื่อไว้แบ่งปันเรื่องราวดีๆในชีวิตเธอนับจากนี้ จบ และหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนใน ไอ เอ็ม ดี บี ไปถึง ห้าจุดห้า คะแนนเลยทีเดียว เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังที่มีชื่อว่า The Perfect Man อลเวงสาวมั่น ปั้นยอดชายให้แม่